สวัสดีค่ะทุกคนขวัญจากช่อง KwanStory นะคะ วันนี้นะคะทุกคนขวัญก็จะมาเห่อของใหม่ล่าสุดที่ขวัญเพิ่งไปซื้อมานะคะ ก็คือเป็นลิปสติกที่คิดว่าน่าจะเป็นลิปสติกที่แพงที่สุดในชีวิตตั้งแต่ซื้อมาเลยค่ะ ก็คือลิปสติกจากแบรนด์ Hermes นะคะทุกคน ก็คือน้องมาเป็นถุงแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือขวัญได้มาจากช็อปที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ก็บอกก่อนว่าลิปสติกอันนี้นะคะ เป็นลิปสติกที่จริงๆอ่ะไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะซื้อลิปสติกหนึ่งแท่งในราคาที่แพงขนาดนี้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นแบรนด์ของ Hermes อะเนาะ มันก็เลยแบบว่ามีราคาที่ค่อนข้างสูงกว่าราคาของแบรนด์ทั่วไปนะคะ ต้องบอกก่อนว่าลิปสติกของแบรนด์ Hermes เนี่ยเขาออกมาสักพักใหญ่ๆแล้วทุกคน แต่ว่าช่วงแรกๆของที่เขาออกมาเนี่ย นอกจากเขาจะมีราคาที่แพงมากแล้วนั้น เขายังหาซื้อยากอีกด้วยค่ะ แบบว่าพี่ๆหลายๆคนที่ขวัญติดตามอยู่อย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าไปที่เคาน์เตอร์บางทีก็แบบว่ามีแค่บางสีเท่านั้น และส่วนใหญ่สีที่ยังเหลืออยู่เนี่ยมักจะเป็นสีที่แบบค่อนข้างที่จะทายากนะคะ ขวัญก็เลยเหมือนแบบโอ้ไม่ค่อยติดตามเพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงอะเนาะอย่างที่บอกไปนะ แต่ว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันคริสต์มาสได้เดินไปแบบที่ช็อปเซ็นทรัลเวิลด์ใช่ปะก็แบบเออขอเดินเข้าไปหน่อยแล้วก็เพิ่งรู้ว่าตัวแบรนด์ของ Hermes เนี่ยเขาได้ออกเนื้อลิปสติกแบบใหม่มานะคะ เหมือนช่วงแรกอันแรกสุดเลยมั้งที่เขาออกมามันจะเป็นเนื้อ matte นะคะ แต่พอขวัญเดินเข้าไปมันก็จะมีเป็นแบบเนื้อซาตินด้วยนะคะ มีลิปบาล์มด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยเหมือนไปจัดมาหนึ่งสีนะคะ เดี๋ยวจะมาแกะให้ทุกคนดูเลยว่าแบบว่า หนึ่งแท่งราคา สองพันห้าร้อย บาทเนี้ยจะเป็นยังไงนะคะ ก็มาเป็นถุงแบบ Hermes ถุงส้มแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน แกะเข้าไปข้างในนะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นกล่องขาวๆแบบนี้นะคะ ทุกคน เสร็จแล้วเนี่ยพอแกะเข้าไปข้างในในกล่อง
คือในกล่องมีกล่องในถุงมีกล่องในกล่องมีกล่องอีกทีนึง
ด้วยความแพ็กเกจอะเนาะ อ่ะ แกะเข้ามาก็จะเป็นกล่องส้มของ Hermes แบบนี้นะคะ ทุกคน จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมในกล่องมีกล่องก็คือมีกล่องอีกหนึ่งชั้นนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแท่ง โอ้ my god แกมันจะแตกปะเนี่ย ทำใจก่อน อ่ะ แกะออกมาในกล่องนะคะ ก็จะเป็นถุง ซึ่งในถุงเนี่ย ก็คือแกะออกไปอีกทีนึง ถึงจะเจอแพ็กเกจ เป็นไง ก็แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแท่งแบบนี้ สีที่ขวัญได้มานะคะ เป็นสีเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะคะ ตัวแท่งของเขานะคะ ทุกคนจะเป็นแบบแม่เหล็กแบบนี้ แล้วก็ดูด เนี่ย ดูดไปเลยอะ มีน้ำหนักนะคะ แท่งของเขาเนี่ย มีน้ำหนักอยู่นะ พอแกะออกมานะคะ ก็จะ เป็นเนื้อนี้นะคะ แล้วก็มีเหมือนแบบสลักตรงนี้ว่า Hermes ด้วย เห็นปะทุกคน สีของเขาเป็นสีแบบ ตุ่นๆ อันนี้คือเป็นตุ่นติดส้มแล้วนะ เพราะว่าขวัญให้ทาง เอส เอ เขาเป็นคนเลือกให้ขวัญนะ เพราะว่าวันขวัญว่าขวัญอยากได้ลิปสติก ไม่ได้อยากได้เนื้อ matte อยากได้เป็นเนื้อซาตินนะคะ เป็นคนชอบติดโทนส้ม เขาก็บอกว่าโอเคค่ะ สีนี้นะคะ เป็นสีที่ขายดีมากเลย ถ้าเป็นสีส้มๆอะไรอย่างงี้ อ่ะ ฉันก็อ่ะ อ่ะ ให้เขาเลือกให้อ่ะเนาะ อืม ก็จะเป็นสีประมาณนี้นะ เดี๋ยวขวัญจะ นี่ค่ะทุกคน จะเป็นประมาณนี้เลย สีก็แบบน่ารัก ก็คือตัวสีของเขาอะมันไม่ได้เป็นเนื้อ matte นะทุกคน มันเป็นเนื้อซาตินใช่ป่ะที่ขวัญบอกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความติดทนอะไรขนาดนั้นนะก็คือกินข้าวก็ยังมีหลุดบ้างอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวขวัญจะลองทาที่ปากให้ดูนะ เพราะว่าอันนี้ยังไม่ได้ทาสีของเขาเลย เดี๋ยวจะลองทาให้ดูนะว่าสีออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะจ๊ะ ขอเช็ดสีเก่าก่อน อ่ะ นี่คือสีปากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลองทาให้ดูนะว่าจะได้ประมาณไหนเนาะ เนี่ยมันจะเป็นสีแบบตุ่นๆติดส้ม มีความโทนส้ม เพราะว่าเขาได้สวอตเทียบให้ขวัญดูนะ เป็นสีที่มันติดชมพูกับสีที่มันติดส้ม ซึ่งสีเนี่ยก็คือเป็นสีที่ติดส้มนะคะ เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะคะทุกคน เผื่อว่าใครอยากไปตามๆนะคะ ก็จะได้สีประมาณนี้เลยทุกคน ก็คือบอกเลยว่าเป็นสีที่แบบใช้ได้ทุกวัน ใช้ได้แบบ everyday look แบบคิดอะไรไม่ออกก็ปกติก็ทาสีนี้อยู่แล้วนะคะ ก็นั่นแหละด้วยความเป็น Hermes นะคะ แล้วก็มาเห่อของใหม่ให้ทุกคนได้ดูว่า สีแบบนี้นะ ใครอยากได้ก็ไปตามได้นะคะอ่ะส่วนตัวที่ใช้สีนี้นะ รู้สึกว่าเป็นสีที่ทาได้บ่อย ทาได้ทุกวันแบบ everyday look ไม่จำเป็นจะต้องเป็นออกงานหรืออะไรก็สามารถทาได้นะคะ ก็คือจุดประสงค์ตอนแรกก็คืออยากได้ลิปที่มันแบบสามารถทาได้ทุกวันนะทุกคน ถ้าเราซื้อลิปสติกแท่งละแพงขนาดนี้มาแล้วยังไม่ใช้เนี่ยขวัญรู้สึกว่าขวัญแบบเสียดายอ่ะ คือแบบตอนนี้ก็คือซื้อมาแล้วก็อยากใช้ให้มันหมดนะคะ เพราะว่าไหนๆเราก็ซื้อมาแล้วเนาะ เราก็ได้ใช้หน่อยละกันเนาะ อ่ะโอเค เนื้อก็เป็นเนื้อแบบซาตินทุกคนแบบเนื้อนุ่ม แล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามันไม่ได้ติดขนาดนั้นด้วยความมันเป็นเนื้อซาตินนะคะ กินข้าวมันก็มีการหลุดบ้างอะไรบ้าง แต่ว่ามันไม่ได้มันไม่เป็นคราบนะทุกคน happy นะคะในลิปสติกแท่งนี้ของ Hermes นะอ่ะทุกคนวันนี้ก็มาเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เป็นคลิปเห่อของใหม่ละกันที่ขวัญเพิ่งได้มานะคะ กับลิป Hermes ตัวนี้นะคะ ใครที่มีสีที่เป็น dupe ของตัวนี้ได้ก็สามารถมาเมนแจ้งขวัญได้นะ เผื่อว่าขวัญจะไปซื้อมาใช้แทน เพราะว่านั่นแหละอย่างที่บอกไปก็แพงเกิน โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe ช่อง KwanStory เป็นกำลังใจให้ขวัญด้วยนะคะ วันนี้ขวัญไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ